คันนี้คือ แปดร้อย แรงม้าครับ Aranccio อีกก่อนเนี่ยสีนี้เลยเขาบอกเลยนะว่าคันนี้ปล่อยมลภาวะน้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ล้านหนึ่งครับ
หนึ่งล้านบาท เกือบเกือบสิบล้านนะออปชั่น สวัสดีครับเพื่อนๆ Carzaa นะครับวันนี้จะพามาชม Lamborghini Urus รุ่นใหม่นะครับ Urus เอส เอ นะครับต้องบอกว่าอ่านว่า เอส เอ นะครับไม่ใช่ เอส อี นะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นขุมพลัง ปลั๊กอินไฮบริดคันแรกนะของ Lamborghini ที่เป็น เอส ยู วี ครับให้แรงม้าคันนี้นะจากปกติ Urus ก็ หกร้อยห้าสิบ คันนี้คือ แปดร้อย แรงม้าครับเอามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาใส่ด้วยแล้วแล้วต้องบอกว่าคันนี้เป็นเจเนอเรชันล่าสุดเลยที่ออกมานะเรามาดูการเปลี่ยนแปลงต่างๆของรถรุ่นนี้กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเรามาไล่ที่ด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่เหมือนกับ Urus Performante หรือ Urus ตัว S นะครับตัวนี้นะครับไล่มาคือถ้าเป็นตัวของ S กับ Performante เนี่ยหรือรุ่นเก่าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยตัวของกันชนหน้าเขาจะวิ่งยาวมานะครับแต่พอเป็นโฉมนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเจนใหม่ๆของ Lambo และอย่างเช่นตัวของ Revento นะครับก็คือเขาจะเอาฝากระโปรงหน้าวิ่งลงมาชนสุดเลยนะจะไม่มาชนกับกันชนหน้าแล้วไอตัวของฝากระโปรงหน้าก็จะออกมาเป็นแบบยาวๆแล้วลงมาตรงนี้มาตัดกับตัวของกันชนหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งละส่วนกันชนหน้าด้านนี้นะครับก็ยังคงให้ความเป็นตัวของ Performante นะลักษณะของ Lamborghini ที่เป็นตัว Performante เนี่ยมันจะมีปีกเฉียงขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะครับก็ทำให้มันดูดุดันมากๆนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีไฟหน้านะครับไฟหน้าถ้าเป็นตัว Urus ตัวปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจนแรกหรือตัว Performante ตัว S เนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมสันเหลี่ยมแล้วก็หักหักขึ้นมานะแต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นความโค้งของฝากระโปรงหน้ารับกับตัวไฟหน้าแล้วและตัวดีไซน์ใหม่ที่เขาใช้ไฟ แอล อี ดี Daytime ที่เป็นแบบนี้นะครับเขาก็ใช้แรงบันดาลใจมาจากตัวของหางวัวกระทิงที่เป็นโลโก้ของตัวนี้ส่วนของตัวภายในของกระจังหน้าเนี่ยตรงด้านข้างเนี่ยตรงนี้ยังคงเป็นตัว Y เหมือนเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะข้อดีของ Urus เนี่ยฮะก็คือเป็นรถ เอส ยู วี นะฮะสูงนะไปลุยได้ไม่ต้องกลัวหินไม่ต้องกลัวอะไรก็วิ่งไปเลยเรามาดูด้านข้างกันไล่มาตรงนี้นะครับฝากระโปรงหน้าโอเคยาวขึ้นมาด้านข้างซุ้มล้อนะครับตรงเนี้ยต้องบอกก่อนคันนี้เป็นสีพิเศษนะเป็นสีตัวใหม่สีที่เปิดตัวของ Urus เอส เอ นะตรงด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีจุดแตกต่างจากตัว Performante นิดนึงนะคือตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว S กับตัว Performante เนี่ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะขาดกันตรงนี้มันจะเป็นดำของกันชนเนี่ยเว้าขึ้นมามันก็จะทำให้ตัวนี้มันแยกเป็นสองชิ้นมันก็จะดูดุกว่าแต่ตัวนี้ก็จะดูราบเรียบขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นออปชันนะครับเป็นดำเป็น High Gloss Black นะครับขึ้นมาล้อเป็นล้อลายใหม่ที่มีเฉพาะกับตัว Urus เอส เอ เท่านั้นนะจะไม่ใช่เป็นตัว Urus ทั่วไปที่จะสั่งได้ละใครที่ซื้อ เอส เอ ไปเนี่ยตัวเนี้ยก็สามารถ config ล้อที่เป็นลายเก่าได้แต่ถ้าเป็นผมนะผมก็ลายใหม่สวยกว่าเยอะครับอ่ะไล่มานะฮะเข้ามาด้านข้างก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ ส่วนทรงเหมือนเดิมนะกระจกมองข้างเหมือนเดิม ตัวของหลังคาเนี่ยเป็นออปชันที่ปกตินะครับ เราเลือกได้ว่าจะเป็นหลังคาคาร์บอนไหมหรือจะเป็นหลังคาที่เป็นกระจกไหมนะครับ ตัวหลังคากระจกเนี่ยถ้าเราเลือกเป็นหลังคากระจกแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกหลังคาดำเงาแบบนี้ได้ แต่รุ่นนี้เขาเปิดให้ทำหลังคาดำเงาแบบนี้ได้เป็น High Gloss Black ได้นะฮะไล่มา ประตูทุกอย่างข้างนอกนะครับ ผมมองแล้วไม่ได้แตกต่างจาก Urus ตัวก่อนหน้านี้เท่าไหร่เลยนะฮะ ตัวของสปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นขนาดที่เป็นเหมือนเดิมนะดูไม่แตกต่างจากตัว S นะแต่ถ้าเป็นตัว Performante มันก็จะมีปีกขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นมาหน่อยก็คือด้านท้ายของรถตัว เอส เอ นะฮะ Urus เอส เอ เนี่ย ตรงนี้จะมีตรงนี้ครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Lamborghini Gallardo นะที่เป็นแผงรังผึ้งแบบเนี้ย ของของด้านท้ายของ Gallardo นะตรงที่เป็นไฟเบรกอย่างเงี้ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเลยไม่ได้แตกต่างนะแต่ตรงเนี้ยครับที่มีการดีไซน์ให้ก้นของเขาเนี่ยมันแหลมขึ้นออกมานะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยที่เขาบอกว่าเพิ่ม downforce มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงมีช่องที่คล้ายๆกับตัวของ Urus S นะกับ Performante นะโอเคฮะผมลองปรับเบาะเข้ามาในที่นั่งที่เป็นตำแหน่งที่ขับนะ ต้องบอกเลยนะครับว่า Urus เนี่ยอันนี้เบาะปรับแปดทิศทางนะคือมันเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่คุณนั่งสบาย แล้ววิสัยทัศน์ของ เอส ยู วี คือคุณเห็นหมดเลยว่ารถอะไรมานะแล้วเราก็สูงเราไม่ได้อยู่เตี้ยๆวิ่งตามรถใหญ่ๆแล้วมองไม่เห็นอะไรแต่เนี้ยมันคือรถที่มันใหญ่มันสูงแต่มันก็ต้องบอกว่ามัน control มันขับดีมากๆนะช่วงล่างคือที่สุดมาดูที่พวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าคันนี้อาจจะเป็นออปชั่นเป็น Alcantara ซึ่ง สวยจริงๆครับ ตัวของพวงมาลัยเนี่ยสวยมากๆนะครับต้องบอกว่าพวงมาลัยคันนี้อันนี้มันเป็นพวงมาลัยที่ยังคงเหมือนเดิมกับตัว Urus ตัวก่อนหน้านะแต่อันเนี้ยก็มีการปรับเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นเป็นดำด้านแล้วก็ตรงนี้เป็น Alcantara ที่เป็น Corsa Tech นะมันก็เลยดูแบบ ดูสปอร์ตมากๆนะฮะแล้วก็ประกอบกับว่าข้างในอันเนี้ยมีการดีไซน์ใหม่หมดเลยไอ้ตรงบาร์ตรงเนี้ยปกติสีส้มตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่านะมันจะมาอย่างนี้แล้วมันก็หักลงแต่เนี้ยมันคือเส้นเดียววิ่งยาวไปมันทำมันตัดจอออกไปแต่ก่อนมันเหมือนจอติดกันที่มันจะแยกกันมาชัดเจนแล้วจอตัวเนี้ยใหญ่ขึ้นประมาณ สองจุดสอง นิ้วนะครับเรือนตรงเนี้ยอันเนี้ยจริงๆเขาก็ไว้ปรับแอร์นะอันนี้มีโหมดมาเต็มเลยนะมีมาประมาณหกโหมดนะครับแล้วก็มีโหมดที่เขาเรียกว่า Eco ก็สามารถ config เองได้ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาคือ อี วี ก็คือเป็นโหมดไฟฟ้านะครับเขาบอกเลยนะว่าคันนี้ปล่อยมลภาวะน้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Urus รุ่นก่อนคือ Urus รุ่นก่อนผมใช้มันกินน้ำมันมากครับแต่อันนี้มันเป็นไฟฟ้าแล้วมันก็น่าจะช่วยได้ตรงนี้แล้วก็ยังมีออปชันที่เป็นพวก บี แอนด์ โอ นะตรงนี้เนี่ยเป็น บี แอนด์ โอ นะครับคือคันนี้ config มาสวยนะครับเพราะว่าเป็น Alcantara มาอย่างนี้นะ แล้วตัดกับดำด้านด้วยตรงนี้เนี่ยคือไอเดียดีมากดำด้านคาร์บอนแล้วก็เป็นดำเงาและที่ให้มาอยู่แล้วนะครับก็คือ ประตู soft close นะครับ ประตูดูดนะทั้งหน้าและหลังเลยอ่ะผมจะลองนั่งด้านหลังดูนะครับ ก็ถือว่าสบายนะครับ วัสดุใหม่ของเขาอ่ะมันนั่งค่อนข้างสบายมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมี panoramic glass roof ขนาดใหญ่เลย ก็เป็น option นะ ตัวนี้ก็มันจะเป็นม่านนะครับ เป็น sunblind package เนี่ย ตัวนี้มันก็จะมีกดม่านขึ้นมาบังแดดได้ด้วย ปุ่มเปิดเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ละ ก่อนหน้านี้จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนเขายกขึ้นมาข้างบนเลย ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรละ ก็กดเปิดตรงนี้เป็นไฟฟ้านะครับ อันเนี้ยที่ผมเห็นแล้วอันนึงคืออันเนี้ยมันเป็น option นะ เอาไว้ล็อกของอ่ะให้มันอยู่ในโซนของมัน อยากได้กลับบ้านเลยอะ ตรงเนี้ยก็คือ M Sphere นะ เป็นโชว์รูมของ Lamborghini ที่ใครมาเที่ยวห้างก็สามารถมาชมได้ เขามีสีให้เลือกเนี่ย ผมอยากให้ดูตัวอย่างสี พวกเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะ เราอยากให้เป็นแบบด้านแบบ matte นะ หรือแบบ high gloss แบบเนี้ยได้ อย่างนี้ก็ดุนะ Urus สีม่วงก็สวยนะ เนี่ยสีเนี่ยน่าจะประมาณอย่างเงี้ย สีคันนี้เลย นี่ นี่ครับ Arancino Egon นะฮะ Arancino Egon เนี่ยสีนี้เลย นี่ไง เวลาเราเลือกรถอ่ะ เรายังไม่เห็นรถหรอกว่ารถสีอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถเลือกจากเพจนี้ได้ว่า เอ้ย เราอยากได้รถสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากสีรถนะฮะ ภายในนะครับ อย่างคันเมื่อกี้เนี่ย สีส้ม รถส้ม ข้างในส้ม เฮ้ย ไปได้ รถส้มข้างในเหลือง อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ เบลก็มีประมาณนี้นะครับ ที่อยู่ใน Urus เอส เอ นะฮะ มันจะเป็นก้านอ้วนนะ เขาเรียกว่ามาผอมตรงปลายอ่ะ แล้วก็ตัด เอ้ย ผมว่า ผมว่าออกแบบมาได้ได้ดูแบบมันคือมันมี texture เยอะมากอะหนักไหมไม่รู้ เขาล็อกไว้ ไม่งั้นจะลองยกดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาขอราคา option จากคุณก้องกันนะฮะ สวัสดีครับคุณก้อง
สวัสดีครับคุณต้นครับ
อันนี้มาใหม่ ต้องขอราคาจากคุณก้องหน่อย <laughs> ว่ามีราคาอะไรบ้างอ่ะอย่างคันนี้สี
ครับผม คันนี้สีพิเศษชื่อว่าสี Arancio
อ่า
Egon
อีกก้อน
ตกอยู่ที่สองล้านสอง
แม็ก
แม็กตัวนี้ก็เป็นลายใหม่เช่นเดียวกันครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนครับผม
ถ้าเป็น standard จะไม่ใช่ลายนี้
ใช่ครับ
นี่คุณโดนเพิ่มสองล้านสองเจ็ดแสนอันนี้ผมว่าต้องโดนนะดำเงาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดำเงารอบคันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ยสไตล์แพ็กเกจดำเงาตกอยู่ประมาณ สี่แสนนิดๆครับผม
สีเดิมจะเป็นสีดำด้าน
ถูกต้องครับ
พวกนี้นะก็เปลี่ยนไปก็ประมาณสี่แสนนิดๆแล้วมีตรงไหนบ้างครับภายนอกที่เห็นที่ต้องเพิ่มเงินนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ที่ต้องเพิ่มอีกใช่ไหมครับผมไฮไลท์หลักของตัวนี้เลยครับ
ครับผม
หลังคาดำครับคุณต้นสงวนราคาอยู่ที่ล้านสามครับ
อ่าให้ เดี๋ยวนะ ล้านสามนี่คือได้อะไร
ได้ paint หลังคาดำกับ panoramic roof ครับ
ซื้อล้านสามนี้ได้ บี วาย ดี มาอีกคันนะ
ถูกต้องครับ เหมือนมี บี วาย ดี อยู่ข้างบน
มีซีลมาอีกคันหนึ่งนะเนี่ยอันนี้อยู่กับสไตล์แพ็กเกจแล้วใช่ไหมฮะอ่าที่ไม่ต้องเพิ่มแล้วคือด้านหลังก็จะมีอะไรบ้างครับมีปลายท่อใช่ไหม
ถูกต้องครับผม ข้างหลังใช่ครับ ก็จะมีปลายท่อ ปลายท่อที่เป็นดำด้าน
ดำด้าน
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณแสนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
แสนนิดๆนะฮะเปลี่ยนสีนิดๆปลายท่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชิ้นไม่ใหญ่สี่ชิ้นเองแสนกว่าบาทนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกครับหมดแล้ว
<laughs> จริงๆ ข้างนอกภายนี้หมดแล้วครับผมจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันสามารถเปลี่ยนจุกจิกได้อีกเยอะเลย
อืม ครับ
โลโก้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ไอตัวที่เราเห็นตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นดำเงาก็ได้แต่ว่ามันก็จะ
ครับ ครับ ก็
จุกจิกจุกจิก
แล้วแต่ budget budget เรานะ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างในเนี่ยมี option ที่เราเพิ่มเงินอะไรบ้างคุณก้อง
โอ้เยอะแยะมากเลยครับผมต้องบอกเลยครับ
เยอะแยะเลยอ่ะอันนี้
ใช่ครับ <laughs> เอาไฮไลท์หลักๆก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ ครับผม
แน่นอนครับคาร์บอน
อ่ะคาร์บอนตรงนี้
ครับผมคาร์บอนตัวนี้เลือกเป็น Big Interior Package
Big Interior
ใช่ครับ
แสดงว่า Full Package
Full Package ครับผม
มีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้ที่เราเห็นเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยใช่ครับ
นี้ นี้ ขังประตูครับผม ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ล้านหนึ่งครับ
หนึ่งล้านบาท
แล้วก็ส่วนที่สองครับ
ครับผม
สิ่งที่เรานั่งอยู่เลยครับเบาะคอพวงมาลัยก็ถูกอัปเกรดให้เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้าแล้วนะฮะ
ครับผมอย่างเจ้าเบาะตัวนี้ถ้าอัปเกรดขึ้นมาครับอยู่ประมาณ สี่แสน
ครับผม
ยังไม่รวมกับตัว trim ที่เป็น two-tone อีกนะครับ
ครับผม
trim two-tone เนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ สี่แสน เช่นเดียวกัน
ไอ้ส้มๆนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับส้มๆนี้ทั้งหมด
ปกติ จะไม่มีสี
ปกติจะเป็นสีดำ
อ่าสีดำ
เรียบ ครับผม
ตัดส้มนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ สี่แสนกว่า
สี่สี่แสนครับผม
ยังไม่รวมหัวหมอนนะครับอีกแสนกว่า
อ๋อลบ ผักหัวหมออีกประมาณแสนกว่านะครับ
ใช่ครับผม
โอ้จะเป็นลมฮะ
ไฮไลท์ครับก็คือว่าถ้าเราสังเกตนะครับเห็นไหมครับว่าปุ่มมัน
ครับผม
stealth หมดเลยมันดำ
อ๋อ ก็คือเป็นดำด้านประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามแสนกว่าครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกแพ็คตัวนี้มาเขาก็จะบังคับให้เราเลือกในส่วนของ
ครับ ครับ
Ambient Light ด้วย
อ๋อคันนี้มี ambient อะไรด้วย
ใช่ครับมี Ambient Light เหมือนกันครับ
อ่า ambient อะไรประมาณเท่าไหร่ฮะ
Ambient Light ก็อยู่ประมาณ สองแสนกว่าเช่นเดียวกันแล้วก็อีก option หนึ่ง
ครับผม
เอาใจคนที่ชอบรักในดนตรีแล้วกันครับคันนี้ได้อัปเกรดเครื่องเสียงเป็น
ครับผม
บี แอนด์ โอ แล้วครับผม
อาบีแอนด์โอ มันเด้งขึ้นมาได้อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย บี แอนด์ โอ เนี่ย
บี แอนด์ โอ อยู่ประมาณ เก้าแสนครับ
เก้าแสนโอ้โหหนักมากนะฮะใช้ได้ครับเสียงดีขึ้นแน่นอนคันนี้ option เท่าไหร่ฮะ
คันนี้ full option จริงๆครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก
เกือบเกือบสิบล้านนะ option
ใช่
ไม่มีคำว่าจบนะฮะราคาเปิดมันมียังไงก็ต้องมีสามล้านห้าล้านนะ
ถูกต้องครับ
สำหรับรถพวกนี้นะยังไงก็เหยียบคือสามสิบ
ใช่ครับ
สามสิบแต่ว่าอันเนี้ยที่หนักน่าจะมีสีสองล้านกว่านะครับสีสองล้านกว่าอ๋อลำโพงก็เก้าแสนละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อตัวล้อก็ประมาณเจ็ดแสนไหม
เจ็ดแสนครับผม
เจ็ดแสนละอันนี้ก็ซันรูฟอ๋อเมื่อกี้อ่ะเอ่อ
เพน
บี วาย ดี Seal อีกคันหนึ่งล้านสามแล้วหลังคาดำกับหลังคากระจกเนี่ยล้านสามผมว่าคันนี้เขาใส่มาเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ไงว่าเฮ้ยเขาทำอะไรได้บ้างแต่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะจัดสัก
ใช่ครับ
สองสาม ล้าน
อืม
พอเป็นวิธีนะสีก็เอาสีที่เขามีสีเหลืองสีอะไรที่มันไม่ต้องเพิ่มเงินก็ได้ตัวหลังคาดำอะไรเงี้ยล้านกว่าก็อาจจะกัดฟันลงมาหน่อยไปแรปเอาอะไรเงี้ยก็บางคนก็ทำอย่างนี้กันนะก็
ใช่ครับใช่ครับ
save ได้นะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณคุณก้องด้วยนะฮะที่ให้ข้อมูลขอบคุณมากครับครับ
ได้เลยครับ ด้วยความยินดีเลยครับคุณต้นครับ
และนี่ก็คือการรีวิว Urus เอส เอ นะครับซึ่งเป็นรถ ปลั๊กอินไฮบริดรุ่นล่าสุดนะครับที่ทาง Lamborghini เอาเข้ามานะครับต้องบอกว่าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทาง RenazzoMotor นะครับอยู่ที่โชว์รูมวิภาวดีหรือที่โชว์รูมที่ M Sphere ได้นะครับส่วนผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ